มีคำว่าสะบัดก่อนเก็บนะครับเสด็จก่อนกลับสำหรับท่านนี้ผมใช้คำว่ากรุณาล้วงคองูเห่ามาอีกนิดหน่อย
ครับ ครับ อันนี้จากคุณแม่บ้านนะครับส่งมานะฮะเป็นเรื่องของกลิ่นนะครับบอกเหม็นหึงเลยนะฮะจากน้องชายของสามี
อืม
น้องชายของสามีเนี่ยไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
เป็นบุคคลใช่ไหมครับ
อย่าพาดพิงถึงบุคคลอื่นนะคะ
ไม่ใช่ครับ ครับผมเอาละครับ สามีของดิฉันมีกลิ่นที่อวัยวะเพศออกแรงมากครับ
ครับ
เวลาอาบน้ำก็ทำความสะอาดอย่างดีนะครับ
อืม
ครับ
ใช้น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงทุกครั้ง
ครับ
แต่ผ่านไปไม่ถึง ห้า นาที กลิ่นก็กลับมาเลยครับ เป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ ออกมาอย่างรุนแรง ซึ่งกลิ่นเนี่ยเหม็นมาก โดยเฉพาะเวลากลับมาจากที่ทำงานนะครับ
ครับ
กลิ่นจะรุนแรงมากครับ อยากทราบวิธีรักษา และอยากรู้ว่าสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นเนี่ย เพราะอะไรครับ ช่วยตอบคำถามด้วยนะคะ เพราะมันทำให้ดิฉันกลุ้มมาก จนไม่อยากมีอะไรกับสามี กลัวจะติดเชื้อโรค
ส่วนใหญ่แล้วอวัยวะเพศชายเนี่ย
ครับ
มันเป็นอวัยวะซึ่งผ่านของออกมาสองอย่าง
อืม
อืม
นะฮะอันที่หนึ่งก็คือน้ำปัสสาวะ
ครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือน้ำอสุจิในระหว่างวันเนี่ยคาดว่าไม่ใช่น้ำอสุจิที่ออกมา
ครับ
คาดว่าจะเป็นน้ำปัสสาวะแต่เพียงอย่างเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเวลาที่น้ำปัสสาวะไหลออกมาเนี่ยเราถ่ายปัสสาวะสุดแล้วนะครับมันยังมีบางส่วนที่เล็ดออกมาตอนจบ
ครับ อืม
โอ้
นะครับฉะนั้นไอ้ส่วนที่เล็ดออกมาตอนจบเนี่ยมันมักจะมาค้างค้างอยู่ที่บริเวณหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศชาย
อื
ค่ะ
ม
นะครับเพราะว่าท่านชายไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ขลิบ
ครับ
หนังหุ้มปลายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้หนังส่วนนี้ก็จะเป็นที่เก็บกักน้ำปัสสาวะทีนี้พอมันตกค้างเนี่ยมันบวกกับเหงื่อใครของเราเพราะว่าเนื้อเยื่อในส่วนนั้นเนี่ยจะมีต่อมไขมันต่อมเหงื่ออยู่ด้วย
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรวมกันก็เลยกลายเป็นกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เชื้อโรคเป็นเชื้อที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือไม่ยืนยันว่าปลอดภัยนะครับถ้าเกิดว่าจะมีอะไรกันนะครับวิธีการดูแลน้ำฟอกสบู่ธรรมดาก็พอแล้วครับ
ค่ะ สบู่อ่อน
ธรรมดาเลยเหรอครับ
ๆใช่ไหมคะ?
ครับสบู่ธรรมดาที่ถูตัวเนี่ยครับ
ครับ
อืม
แต่จุดอยู่ที่ว่าไม่ใช่ล้างเฉพาะด้านนอกหรือส่วนของหนังด้านนอกนะครับรบกวนรูดหนังหุ้มปลายลง
ครับ ครับ
แล้วล้างด้านในด้วย
อืม
ครับ
ช่วงระหว่างวันเอ๊ะ
ค่ะ
จะไปล้างจะไปฟอกที่ไหนทำยังไง
ครับ
อืม
ดีครับไม่สะดวกใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาปัสสาวะครับรูดหนังหุ้มปลายลงครับ
ครับ
ระบายกลิ่นออกไปบ้างนะครับตรงนั้นก็จะทำให้สุขเพศดีขึ้น
ครับ
อื
อืม
นะครับอวัยวะเพศท่านก็จะสะอาดสะอ้าน
ม
ครับผมพวกกระดาษแบบพวกเอ่อ
นะครับ
wet wipe baby wipe อะไรเงี้ยมันมันไม่ไม่ดีอะ
เอ่อไม่แนะนำครับเพราะว่าพวกนั้นจะมีแอลกอฮอล์อยู่นิดหน่อยนะครับเนื้อเยื่อของน้องชายโดยเฉพาะตรงส่วนหัวเนี่ย
ครับ ครับ
มันละเอียดอ่อนมากนะครับถ้า
ครับ
อืม
ไปเช็ดล้างด้วยด้วยแอลกอฮอล์เนี่ย
ไม่ควร
บางครั้งมันแสบบางครั้งมันไหม้ครับ
อ๋อ ก็เอาไปล้างที่ซิงค์ดีกว่านะครับไปที่
ค่ะ
เอ่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปพาดคอไว้บนขอบอ่างแล้วยุ่งเลยนะครับ
ทำงานนะฮะ ปัสสาวะเสร็จเนี่ย บางคนรีบเก็บเลยรูดซิป
นะอัน
อันนี้ถ้าเกิดมีวิธีการสะบัดให้แห้งอะไรเงี้ยคุณหมอครับ
เอ่อก็มีคำว่าสะบัดก่อนเก็บนะครับเสด็จก่อนกลับอันนี้ก็
ครับ ครับ
อาจจะไม่เพียงพอนะครับสำหรับท่านนี้ผมใช้คำว่ากรุณาล้วงคองูเห่ามาอีกนิดหน่อย
ครับ ครับ
นะฮะทำไงครับเวลาปัสสาวะเสร็จ
ครับ
เอามือลากนะครับล้วงคอมาจากบริเวณใต้อัณฑะลากออกมาจนถึงปลายมันจะได้น้ำปัสสาวะที่ค้างท่ออีกประมาณ
อืม
สองสาม กระชอกว่างั้น
อ๋อ
อ
นะครับจริงครับ
จริงป่ะครับอ๋อ นี่คือไล่ออกมาเลยนะ
ืม
ครับ
ครับเป็นปัญหาไหมครับที่คุณแม่บ้านจะต้องเอาเรื่องพวกนี้ไปคุยกับคุณสามี ต้องมีศิลปะในการคุยไหมครับ หรือว่าตรงๆได้เลย
การที่จะไปบอกคุณสามีว่าโอ้ของคุณเหม็นจังเนี่ย
ครับ
นะครับมันคงจะมันคงจะทำให้ขาดความมั่นใจไปเลย
ครับ
อืม
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่คุณแม่บ้านท่านนี้ทำผมว่าก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือท่านท่านลองจัดหาอะไรไปให้เพื่อทำความสะอาด
ครับ ครับ
แต่ว่าอาจจะมีอีกสักเทคนิคนึงบอกว่าเออพี่พี่เวลาปัสสาวะกลางวันแล้วเนี่ยช่วงนั้นพี่ลองเปิดหนังหุ้มออกลงหน่อยนะ
อืม
อ่าเวลาฉี่ปัสสาวะเสร็จแล้วเนี่ยรูดมันนิดนึง
อืม
ครับ
นะครับก็อาจจะช่วยทำให้กลิ่นของพี่ดีขึ้นเวลากลับมากลางคืนเราจะได้มีความสุขกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
อ่านี่เราก็พูดกันหยอดกันนิดหน่อยนะ
อืม ค่ะ
ครับผม
ครับตรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะ
ก็ต้องมีเทคนิคกันนะคะ
ครับ
ในการขจัดปัญหาเรื่องกลิ่นอับ
รักคืออะไร